สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านแรนดอมที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ การอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ย จะเป็นการหยิบสำรับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีขึ้นมาหนึ่งสำรับ ตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าเหตุการณ์สถานะความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถควบคุม control เนื้อเรื่องที่ไพ่กำลังขึ้นมาให้อ่านได้เลยนะครับ ผมจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ที่ขึ้น เรื่องอาจจะตรงกับคุณก็ได้ ไม่ตรงกับคุณก็ได้นะครับ ถ้ามันตรงเนี่ยอาจจะตรงบางจุด ถ้าไม่ตรงเลยอย่าบังคับให้มันตรงนะครับ ฟังเป็นนิทานไปนะ โอเค วันนี้ผมหยิบไพ่ทาโร่มาอย่างเดียวเลยนะครับ จะขอใช้ไพ่ทาโร่ในการอ่านอย่างเดียวเลยในวันนี้นะครับ ผมใช้ไพ่ Heaven and Earth นะครับสำหรับนี้ในการอ่านนะ นี่นะครับ โอเค อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเช็คห้าใบแรกก่อนว่า ห้าใบแรกนี้จะเป็น intro ของเรื่องหรือเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขานะครับ ขออนุญาตครับ ใบแรกเลยนะ ห้าดาบ เจ็ดถ้วย โอ้โห จัดเม้น The World ไพ่ชัดมาก ไพ่ชัดมากๆเลยอ่ะ อืม โทษทีนะครับ วันนี้แสงอาจจะสะท้อนมองไม่เห็นหน้าไพ่นิดนึงนะ คืออย่างนี้ ผมถือให้ดู ใบแรกก่อนนะครับ พลังงานใบแรกคือห้าดาบ เจ็ดถ้วย Judgment The World นะครับ Death ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีการจบลง เพราะมันมีใครบางคนที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์ มันมีใครบางคนที่มีตัวเลือก มีตัวเลือกแล้วหักหลังอีกคนนึง มันเป็นการแบบ มีตัวเลือกหักหลังอีกคนหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่เป็น The World นะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่ชุดนี้กำลังจะบอกว่าพลังงานของคนที่ได้มาฟังแรนดอมนี้จะเป็นคนที่โดนหักหลัง โดนทีทเป็นช้อยแล้วตัวคุณเองหรือเขาเองเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นใครนะมีคนใดคนหนึ่งที่เลือกจบความสัมพันธ์ไป และไปเริ่มต้นบางอย่าง หรือเลือกจบความสัมพันธ์และอยู่กับตัวเองแล้วในพลังงานที่เราได้มาอ่านในวันนี้นะครับ เพราะว่าใต้สำรับเป็นหกไม้เนี่ย หลังจากการหลังจากที่มีการจบความสัมพันธ์กันน่ะ คนสองคนนี้คนคนหนึ่งที่มีการเคลื่อนย้ายตัวเองหรือนำพาตัวเองออกมาจากจุดที่เคยมีกันบางอย่างออกมาด้วยนะครับ มีไพ่ของการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่อ่าเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนงาน หรือแบบ move on ยังไงไม่รู้แหละ แต่ว่ามีการย้ายบางอย่างย้ายตัวเองออกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าไพ่ขึ้นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีการโกงการหักหลังอย่างแน่นอนแหละนะครับ ไพ่เดทมันขึ้นนะ แล้วก็มีไพ่ judgment ด้วยนะครับห้าดาบเนี่ย แน่นอนว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือการหักหลังกันอย่างรุนแรง ทำให้อีกคนรู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่เป็นที่ต้องการ พยายามจะหยุด พยายามจะห้าม พยายามจะยื้อยังไงก็ คนมันจะไปยังไงก็ไปอะครับ ตามหน้าไพ่นี้นะ นี่คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ นะ พลังงานที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว คนที่เข้ามาฟังเนี่ยเป็นพลังงานประมาณนี้นะครับ ที่คุณเจอมานะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาหรือเดือนสำคัญระหว่างคุณกับเขาที่เกิดเหตุการณ์หรือว่าเกิดเรื่องต่างๆขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันคบกันวันเลิกกันอะไรก็แล้วแต่จะมีเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันเสาร์ นะ ตุลาคมนะครับ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมกุมเมถุนตุลนะครับ ครบทุกธาตุเลยนะ เอ่อมีเลขห้าเลขเจ็ดนะครับ ยี่สิบ สิบสามและหกนะครับ โอเค อ่ะ มาดูเรื่องราวกันนะครับ เรามาดูเรื่องราวของ Random ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กันนะครับ โอเค มา ตัดออกครึ่งหนึ่งนะ โอเค เริ่มนะครับ ฝั่งคุณได้สี่ไม้ โอ้โห สามดาบมาแล้ว อืม คืออย่างนี้นะ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้เรามองว่า คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกัน เพราะว่าไพ่ฝั่งคุณเป็นไพ่สี่ไม้ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ เราไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่านะแต่ว่า ไพ่บอกว่า ตัวของคุณเองอะ ในขณะที่ความสัมพันธ์นี้มันจบลงหรือแบบเรื่องราวนี้มันจบลงไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดที่ โดนเขาหักหลังหรือโดนเขามีตัวเลือกบางอย่างอะ สามดาบตรงเนี้ย มันยังให้คุณมันยังมันยังไม่รู้ว่ามันจบนานแค่ไหนหรือเปลี่ยนแปลงไปนานแค่ไหนแล้วแต่ว่าไอ้ความรู้สึกตรงนั้นมันจะไม่เคยหายไปจากใจคุณเลย สามดาบตรงนี้นะครับ ความรู้สึกที่โดนทำร้ายความรู้สึกโดน โดน โดนไม่ให้ค่าความรัก มันอยู่ในใจคุณเสมอแต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่ง คุณอาจจะอยู่ในบ้านบ้านของเขา หรือที่ของเขาหรือสิ่งบางสิ่งที่เคยมีร่วมกันนะไพ่สี่ไม้ตรงนี้ นะครับหรือคุณแบบ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในทรัพย์สินหรือบางสิ่งที่คุณเคยมีร่วมกันกับเขานะ ในพลังงานปัจจุบันน่ะคุณได้กลับไปอยู่ในพื้นที่หรืออยู่ในเหตุการณ์นะครับไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะ คุณอาจจะอาจจะได้กลับไปอยู่ในจุดหรือโมเมนต์ที่เคยเป็นสถานที่ที่เคยอยู่กับเขาแล้วคุณก็จะ toxic รู้สึกคิดถึงแล้วมันรู้สึกเจ็บใจรู้สึกแบบเจ็บปวดอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวเขาเองเนี่ย Queen of Cups เนี่ย ตัวเขาเอง พยายามเยียวยาความสุขของตัวเองถามว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันทำให้เขาเจ็บปวดหรือไม่ เจ็บปวดครับเขาเจ็บปวดเหมือนกันแต่ว่า เขาเลือกที่จะไปโฟกัสบางสิ่งเลือกที่จะมีบางสิ่งเพื่อให้ความเจ็บปวดของตัวเองมันเบาบาง เราไม่รู้ว่าเขาไปโฟกัสสิ่งใดหรือเลือกสิ่งใดที่ อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวแต่ไม่มีบางสิ่งที่เขา เอามาเยียวยาความรู้สึกตัวเองในวันที่เขาไม่มีคุณนะครับ แต่ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเขาเจ็บปวดไหมที่มันต้องพังต้องมีการหักหลังหรือต้องทำให้คุณเจ็บใจ เขารู้สึกเหมือนกันแต่เขาเยียวยาตัวเองด้านความสุขบางอย่าง แต่ข้อดีของคุณในตอนนี้นะครับ ที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะสี่ไม้เนี่ย คุณเองพยายามจะ settle down พยายามจะนิ่งพยายามจะมีความมั่นคงกับตัวเองพยายามจะสร้างหลักสร้างฐานของตัวเองแต่ใจคุณอะ มันในความรู้สึกของความว่างเปล่า แต่คุณพยายามจะเข้มแข็งและยืนต่อนะ อืม เจ็ดถ้วย Judgment The World เรามองว่าหลังจากที่มีการ ทะเลาะเบาะแว้งการโกงการหักหลังกันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ตัวของคุณเองเนี่ย คุณพยายามจะบล็อกจะปิดกั้น หรือถ้าคุณไม่บล็อกนะครับคุณพยายามจะโชว์ด้านดีของตัวเองด้านที่มันสำเร็จของตัวเองออกไปในโซเชียลออกไปในสื่อออกไปในสิ่งที่เขาสามารถจะเห็นคุณได้ คุณหยิบ ด้านดีๆของตัวเองอ่ะ คือรู้สึกว่าคุณพยายามจะหยิบด้านดีๆตัวเองเปิดเผยหรือแสดงออกเพื่อให้เขารู้สึกเสียดายคุณอ่ะ เพราะว่าไพ่ของคุณคือเจ็ดถ้วยคุณพยายาม คุณพยายามจะ สมมุติชีวิตคุณมีหลายอย่างมากๆที่คุณต้องโฟกัสคุณต้องทำคุณต้องแสดงออกคุณต้องรักษาเอาไว้อะไรแบบนี้ คุณก็พยายามจะหยิบด้านหลังนั้นเรื่องหลังนั้นที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของคุณอะเปิดเผย ให้เขาได้เห็นได้รับรู้เรื่องราวของคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าคุณพยายามจะหยิบด้านดีๆของคุณออกมาให้เขาเห็นแต่ว่า ในส่วนหนึ่ง คุณก็ ตัดสินตัวเขาไปแล้วด้วยเพราะ judgment มันขึ้นในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้มันถูกตัดสินนะครับตัดสินจากตัวคุณนะ แต่ตัวเขาเอง The World เนี่ย เขาอะไปเลือกโฟกัสบางอย่างใช่ไหมเพื่อเยียวยาความเจ็บปวดของตัวเองที่เราบอกไปแล้วอะ แล้วพอเขาเลือกตรงนั้นเนี่ยเขาพยายามใช้ชีวิตอยู่ในลูปตรงนั้นให้มันสมบูรณ์มากๆ แต่ความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เขาหลีกเลี่ยงไปไม่ได้เลยกรรมนะครับเพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่า judgment เนี่ยมันเป็นการพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิพากษาจากพลังงานที่สูงกว่าเห็นไหม เห็นไพ่ของเทวดาไหมครับที่มีการเป่าแตร ออกมาแล้วในแตรเนี่ยมีไพ่ของเครื่องหมายบวกหรือการรักษาดังนั้น ในขณะที่ความสัมพันธ์นี้ถูกรักษาเยียวยาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกถูกตัดอ่ะเพื่อให้คนในพลังงานสองคนนี้ไปรักษาตัวเองคือคุณรักษาตัวเองจากการทำบางสิ่งที่เคยคิดจะทำก็ทำไป ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาพยายามจะไปมีชีวิตต่อเพื่อความสมบูรณ์ของตัวเองบางอย่างอยู่แต่ว่า มันมีกรรมที่ติดไปด้วยมี judgment ที่ติดไปด้วยนะครับ ดังนั้นมาดูต่อว่าไพ่จะเล่าอะไร Temperance Knight of Wands นะฮะ ห้าไม้อ่ะ เอาฝั่งของเขาก่อนแล้วกัน เราบอกว่าเขามีกรรมที่ติดไปด้วยเวลาที่เขาไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างหรือพยายามจะรักษาอะไรบางอย่างมันมีกรรมที่ติดไป แล้วใบต่อมาของเขาคือห้าไม้ การทะเลาะเบาะแว้งการไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่เขาได้เจอในการในพลังงานของเขาที่เขาเลือกเริ่มต้นหรือเลือกอะไรบางอย่างของเขาไปไม่รู้นะครับ สิ่งที่เขาเจอคือ เขาจะพยายามปรับเปลี่ยนไปแค่ไหนพยายามจะดีขึ้นมากแค่ไหนหรือประคับประคองมากแค่ไหนก็แล้วแต่เขาจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือการ toxic ในตัวเองห้าไม้ การทะเลาะเบาะแว้งที่ต้องเจอพยายามแค่ไหนวางแผนดีแค่ไหนสุดท้ายเขาก็ต้องมีการ toxic ของตัวเองในบางเรื่องเช่นงานเงินความสัมพันธ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาจะจัดการไม่ได้นะครับ Temperance Knight of Wands แล้วก็ห้าไม้เนี่ยพลังงานของเขาคือเขาทำที่ดีที่สุดแล้วนะปรับเปลี่ยนดีสุดๆแล้วถึงจะดียังไงก็แล้วแต่วางแผนดีแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายมันจะมีการ toxic กับชีวิตของเขาเอง ในทุกเรื่อง ส่วนตัวคุณนะครับ พลังงานคุณดีนะ คุณวางแผนคุณทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตตัวเองได้ดี Temperance Nine of Wands ห้าไม้ อะไรที่เป็นปัญหา คนคนใดที่เป็นปัญหาสิ่งใดที่เป็นปัญหา คุณพยายามจะไม่แตะ พยายามจะไม่ยุ่ง หรือถ้าคุณยุ่ง คุณก็พยายามจัดการหรือ balance มันให้มันอยู่ในจุดสมดุลที่สุด เพื่อไม่ให้ชีวิตของคุณมันแบบไปต่อไม่ได้ คุณพยายามเรียนรู้จัดการปัญหาทุกๆด้านที่เข้ามา พยายามจะ manage ทุกอย่างที่เข้ามาทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณ เพื่อทำให้ตัวเองสามารถไปต่อในชีวิตตัวเองได้อย่างมั่นคงและก้าวกระโดด คือเรามองว่าคุณพยายามจัดการแล้วมันจัดการได้ดีกว่าเขานะครับ แต่เขาจัดการแค่ไหนก็ทำไม่ได้ เพราะมันมีกรรมที่ติดไปด้วยนะ โอเค โอ้พลังงานคุณได้ The Sun เลยนะครับ Hermit พลังงานเขาเป็นพลังงานที่แบบ ใช้คำว่า ดื้อดึง ดื้อดึงก่อนนะ เอาฝั่งคุณก่อน The Sun Hermit King of Swords คุณน่ะ เป็นคนที่มีพลังงานที่ดีแล้วในตอนนี้ คุณมีความสุขกับการได้แบบ The Hermit มีความสุขกับการอยู่คนเดียวณตอนนี้คนที่มาฟังแรนดอมที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ย ส่วนมาก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนน้อยนะครับ เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน คุณมีความสุขกับการอยู่คนเดียวได้คิดได้ทำได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวเองและมีความสุขมากๆ และคุณก็มั่นใจว่าทุกสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นไปมันจะสำเร็จ เรายินดีกับพลังงานนี้ของคุณมากๆเลยนะ ถ้าคุณเป็นพลังงานที่เราพูดอะเรายินดีมากๆที่คุณเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ พลังงานต่อไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะพูดถึงคือ คุณมีความสุขกับการเริ่มต้นในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดจะเริ่ม อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ คุณมีความสุขกับการได้เริ่ม เช่น ได้เรียน ได้เรียนรู้อะไรอะไรบางอย่างที่เป็นการศึกษา เป็นการเรียนรู้ที่มันแบบ เป็นศาสตร์ที่เขามีมานานมากๆแล้ว เช่น อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่แบบเป็นการเรียนในสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเดียวนะครับ เพราะมีพลังงานของคนที่ไปเริ่มต้นเรียนอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่มันลึกลับลี้ลับ อยากรู้อยากมองหาอยากตามหาอะไรบางอย่างแบบนั้นก็มี แต่ศาสตร์ลึกลับตรงเนี้ย บางศาสตร์ก็เป็นศาสตร์ที่มันเป็นปกติ เช่น อ่า มนุษยศาสตร์นะครับ นิติศาสตร์ ศิลปศาสตร์ อะไรแบบเนี้ย เป็นศาสตร์ที่มันแบบ เป็นศาสตร์ที่มันมีมานานมากๆแล้ว แล้วคุณพยายามไปมีความสุขกับสิ่งนั้น เรียนรู้กับสิ่งนั้น พยายามจะหาความรู้เพื่อเสริมเพิ่มทักษะบางอย่างให้กับตัวเองอยู่อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ส่วนพลังงานของเขานะครับ King of Swords เนี่ย เขาเองถามว่ามีความสุขไหม เขาพยายามมีความสุข ทั้งๆที่ในใจของเขารู้สึกเปล่าเปลี่ยวมากนะ Hermit เนี่ย เขามีความแบบ ใช้คำว่า จริงๆแล้วเขารู้ว่าความสุขอ่ะมันอยู่ที่คุณ The Sun เนี่ย ความสุขที่สุดมันเป็นคุณนะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะแบบ Hermit อ่ะ เลือกที่จะแบบ อ่ะ ฉันอยู่ได้ ความสุขตรงนั้นไม่ต้องมีก็ได้ แต่ฉันอยู่ได้ ฉันสามารถคีปพลังงานเก็บพลังงานแล้วอยู่แบบนี้ได้ ทั้งๆที่เขารู้นะว่าความสุขจริงๆมันเป็นคุณ The Sun เนี่ย แต่ว่าพยายามจะไม่คิดว่าความสุขสุดๆมันเป็นคุณน่ะ พยายามจะไปต่อในชีวิต พยายามจะคิดว่าไม่มีคุณก็อยู่ได้ อย่างเงี้ยนะครับ มาดูต่อ Chariot อ่า Queen of Swords สองไม้ ตัวคุณนะครับ พอคุณพยายามจะไปต่อชีวิตตัวเองที่คุณบอกที่เราบอกว่าคุณไปศึกษาไปเริ่มต้นหรือคุณแบบอยู่กับเรือแล้วมีความสุขใช่ไหม Chariot เนี่ยคุณพยายามจะนิ่งมากๆกับความสัมพันธ์นี้เห็นไหมราชินีถือดาบกับความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์นี้มันมีการนิ่งมันมีการแบบเหมือนกับแบบตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าเอาตัวคุณตัดสินใจอย่างแน่แน่แล้วว่าคุณไม่มีเขาในชีวิตแล้ว โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับไพ่ The Chariot เนี่ย จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มตัดได้จริงๆคุณเริ่มรู้สึก move on ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นแบบ เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในพลังงานส่วนมากนะครับ มันมีส่วนน้อยแหละที่คุณยังรออยู่เพราะ King of Swords เนี่ยมันยังมันยังไม่ได้ไปจากจุดที่เคยคิดถึงอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของคุณนะครับพยายามจะไปใช้ชีวิตของคุณไปลองอะไรบางสิ่งที่คุณไม่เคยทำเหมือนกันแล้วบางคนนะครับมีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับในพลังงานนี้นะตัวคุณมีการวางแผนมีการ มีสองอย่างคือมีการวางแผนไปทำงานหรือไปอะไรบางอย่างในต่างประเทศหรือคุณมีการเปิดใจนะครับเรียนรู้ศึกษาบุคคลที่เป็นชาวต่างชาตินะครับมีสองกรณีส่วนตัวเขาเองสองไม้ Queen of Swords แล้วก็ The Chariot ตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้เขากำลังมีการคิดตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างในเดือนนี้นะครับ ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ไพ่กำลังจะบอกว่าในเดือนกรกฎาคมตัวเขาเองเนี่ยมีการเลือกและตัดสินใจบางอย่างอยู่ ซึ่งเป็นความมั่นใจของเขาที่จะทำอะไรบางอย่างแต่เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับแต่เขามีการเลือกและตัดสินใจในเดือนกรกฎาคม แต่ส่วนตัวคุณมีการวางแผนมีการทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับต่างชาติเช่น มีการศึกษาหาคนใหม่มีการวางแผนไปทำงานต่างประเทศหรือมีการเลือกงานที่เกี่ยวกับโซเชียลหรือต่างชาติเข้ามา ในพลังงานของคุณนะ Wheel of Fortune ตัวของคุณนะครับ มีสองกรณีกรณีแรกที่เราบอกว่าคุณเป็นการเลือกคบเลือกติดต่อเลือกเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย บางคน อาจจะเจอความสัมพันธ์ใหม่เป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัด แล้วคุณได้เดินทางไปพบกับเขาหรือได้เดินทางไปเจอเขาในพลังงานของคุณนะ คุณได้ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เป็นสองความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เทวดาอย่างสิทธิ์จัดวางมาให้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้เริ่มต้นแบบมีความสุขมากๆที่ไปอย่างก้าวกระโดดด้วยนะครับ อีกความสัมพันธ์หนึ่งอีกกรณีหนึ่งก็คือ ตัวคุณเองนะครับได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เป็นต่างชาติเช่นงานใหม่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือคุณได้เดินทางไปในต่างประเทศนะครับไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เป็นความสุขใหม่ๆของตัวเองในเรื่องงานเรื่องคนอะไรก็แล้วแต่นะครับ พลังงานของฝั่งเขาเนี่ย ไพ่ The Lovers แปดไม้ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะครับ เขาเนี่ยมีการเลือกอะไรบางอย่างไม่รู้แหละในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรใหม่ๆในชีวิตความสัมพันธ์ใหม่บางอย่างที่เขาเลือกเริ่มต้นไปต่อในชีวิตตัวเองเหมือนกันนะครับ เป็น Wheel of Fortune ด้วย แล้วก็ไปแบบที่ว่าโชคชะตาบังคับให้เขาไปแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่มาดูว่าเขาไปดีไม่ดีนะ เพราะว่าไพ่ใบต่อมาของเขาคือเก้าไม้นะครับ พอเขาตัดสินใจไปต่ออะไรบางอย่างในชีวิตไม่รู้แหละ มันเกิด Queen of Wands เกิดขึ้น คือมันเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วเขาต้องมีความอดทนมากๆทั้งที่ เขาเลือกไปแล้ว เขาต้องใช้ความอดทนในการเริ่มต้นและการแก้ไขปัญหาที่เขาไปเจอตรงนั้นไม่รู้เป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวของคุณหนึ่งดาบ Queen of Wands เก้าไม้ คุณเลือกเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือโซเชียลที่เราบอกไปแล้วในช่วงแรกๆนะครับ คุณเลือกทำเลือกเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งดาบ Queen of Wands เก้าไม้ คุณมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องเจอเหมือนกันแต่เรามองว่าคุณนะมีความคิดบางอย่างที่มันรอบรอบคอบและรัดกุมมากขึ้น คุณสามารถแบบ มองเห็นปัญหาสามารถตั้งกำแพงให้กับตัวเองในบางเรื่องที่มันไม่ดีกับตัวเองแล้วคุณก็ตั้งกำแพงออกไปไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเอง คุณก็พยายามเริ่มต้นบางสิ่งที่เป็นความสุขของตัวเองที่เป็นสิ่งดีของตัวเองไปต่อในชีวิตอยู่นะครับ โดยที่คุณมี มีการคิดที่มันรอบคอบมากๆในฝั่งของคุณนะ อืม โอ้โหเก้าถ้วยขึ้นฝั่งคุณ เดวิล ไอ้ยา มันแปลกทุกครั้งที่เราอ่านไพ่เหมือนคุณทั้งคู่จะไปใช้ชีวิตตัวเองแล้วอะ แต่ไพ่ก็ยังขึ้นว่า ผมบอกอย่างนี้นะ ไม่ว่านานแค่ไหนไม่ว่ายากแบบไหนไม่จะไม่ว่าเป็นยังไงก็แล้วแต่ ใครที่ทำอะไรกับใครสักคนไว้ สักวัน กรรมจะจัดสรรและนำพาให้ คนที่ยังติดกรรมต่อกันคนที่ยังมีหนี้กรรมต่อกันต้องกลับมาเพื่อ ชดใช้กรรมซึ่งกันและกัน ผมไม่อยากอ่านไพ่ว่าเขาจะกลับมานะแต่ว่าไพ่ขึ้นเลยว่าคุณใบใบนี้ดิ ผมเปิดมาผมขนลุกเลยอะดูเดวิลใบนี้ดิ เห็นได้ว่าผู้หญิงผู้ชายคู่นี้ มีไพ่ของกรรมหรือเจ้ากรรมเป็นไพ่ของแบบ ถ้าคุณอยากรู้ว่าการการกลับมาหรือการที่มันมีหนี้กรรมแบบนี้มันคือแบบไหนคุณไปฟังแรนดอมที่ ถ้าคุณกดเข้าไปในช่องของเราอะคลิปที่เราอ่านและเห็นหน้าตัวเองอะครับ คลิปนั้นอะผมจะพูดเรื่องนี้ พูดเรื่องที่แบบ ทำอะไรต่อกันไว้มันจะมีกรรมที่ลอยอยู่ลองไปลองไปฟังแรนดอมนั้นดูนะครับ มันเหมือนกันเลยคือแรนดอมนี้บอกว่าพลังงานของคุณเนี่ย คุณมีความสุขเก้าถ้วยตรงนี้มีความสุข กับตัวเองใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆมีใครเข้ามาก็ศึกษาเรียนรู้หรือแบบมีความสุขมากๆกับพลังงานเก้าถ้วย ในขณะที่คุณมีความสุขมากๆเนี่ย ตัวเขาเองสิบเหรียญเนี่ย ไม่ว่าเขาจะสำเร็จมีอะไรแล้วแต่หรือมีครอบครัวหรือมีอะไรอะไรก็แล้วแต่มาทำให้เขารู้สึกคิดถึงความสุขมากๆที่เป็นคุณน่ะ คุณจะทรงอิทธิพลทรงเสน่ห์กับเขาในพลังงานของเขาที่เขาจะมีอะไรก็แล้วแต่มีความมั่นคงมีครอบครัวมีเงินมีทองมีอะไรก็แล้วแต่ก็ไปแล้วก็แล้วแต่แหละ แล้วไม่รู้ว่าเขามีอะไร นะครับอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงการงานที่มั่นคงหรือทรัพย์สินเงินทองที่มากขึ้นก็แล้วแต่ แต่พอเขามีในจุด คือไม่ว่าเขาจะสำเร็จมากแค่ไหนหรือมีอะไรที่เป็นเป็นมั่นคงแค่ไหนก็แล้วแต่เขาต้องชดใช้บางอย่าง ที่กลับมาเป็นความสุขให้กับคุณน่ะไพ่อ่านแบบนั้นเลยนะครับเนี่ยไพ่ใบนี้สามใบนี้ เขาสำเร็จแค่ไหนอ่ะเขาก็จะหนีไม่พ้นหนี้กรรมหรือ หรืออะไรบางอย่างที่เขาต้องชดใช้กับคุณอ่ะเนี่ยไพ่ขึ้นชัดมากเลยแล้วไพ่คุณเป็นเก้าถ้วยอ่ะ แล้วที่เราบอกว่ามันคือการชดใช้ซึ่งกันและกันคืออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าไพ่เขาเป็นธาตุดินไพ่คุณเป็นธาตุน้ำดินกับน้ำเนี่ยดินอบอุ้มน้ำแล้วคุณเป็นน้ำอ่ะ แล้วมันเป็นไพ่กรรมตรงกลางเป็นไพ่ของการได้กลับมาเจอกันอ่ะ มาดูต่อนะ สามถ้วย Queen of Pentacles เนี่ยคุณดูไพ่เขาดิเห็นปะสิบดาบ เราบอกแล้วนะครับบอกก่อนนั้นหนีอะไรก็หนีได้หนีกรรมที่ทำไว้หนีไม่ได้ ให้ตายยังไงให้ ให้ตายยังไงให้แบบ แก้ยังไงอ่ะไม่สามารถหนีบ่วงกรรมด้านความสัมพันธ์ได้จริงๆอ่ะ หนีไม่ได้ สิบดาบอ่ะ คือเราพูดอย่างนี้เลยนะ เราบอกก่อนเลยนะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือมีใครก็แล้วแต่ เขาเองอ่ะเขาจะคิดถึงคุณพอเขาไปเริ่มต้นมีหลักมีฐานมีความมั่นคงอะไรบางอย่างใครสักคนหนึ่งก็แล้วแต่ เขาจะอยากมีคุณ และมันมีโอกาสมากๆเลยว่าในวันที่เขากลับมา เขาจะยังเลิกกับอีกคนไม่ได้ และเขาจะทุกข์มากๆเพราะเขาอยากมีคุณและเขาจะเลิกอีกกับอีกคนไม่ได้ และในพลังงานที่เขากลับมาเนี่ย สามถ้วย Queen of Pentacles เนี่ย ตัวคุณเองคุณไม่อยากเป็นมือที่สามอยู่แล้วสามถ้วยตรงนี้คุณจะให้เขาได้แค่เพื่อน และพอคุณให้เขาได้แค่เพื่อนเขาจะทุกข์มากเพราะเขายังจัดการไม่ได้ยังเลิกกับอีกคนไม่ได้ และเขาจะทุกข์สุดๆทุกข์มากๆเพราะเขาไม่สามารถจะออกจากคนคนนั้นได้เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นเป็นผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างเขากับคนคนนั้นแต่เขาจะทุกข์มากๆเขาอยากเป็นเพื่อนคุณอยากกลับมาเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณแต่เขาจะกลับมาไม่ได้เขาจะมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องทุกข์ที่สุดเสพที่สุดเขาจะได้รับกรรมจากการกระทำของเขาก่อน ดูต่อนะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ เห็นไหม Lover มันขึ้นฝั่งคุณน่ะ ห้าถ้วย โอ้โห Queen of Wands เนี่ยละนะกรรม คือตัวเขาเองอะ Queen of Wands เนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าความรักที่ดีที่สุดรักที่มันซื่อสัตย์รักที่มันแบบใช่ที่สุดมันเป็นคุณ Lover เห็นไหม ไพ่ Lover หรือไพ่สองถ้วยมันขึ้นฝั่งคุณ เขาจะรู้แล้วว่าความรักที่มันถูกใจถูกต้องที่สุดมันเป็นคุณอะแต่ ห้าถ้วยอะรู้ในวันที่สายมากๆเลยอะ รู้ในวันที่แบบ เขาเองทำอะไรผิดพลาดไปไกลมากๆแล้วอะ แต่งงานมีครอบครัวหรือว่าแบบใช้ชีวิตกับคนคนนั้นไปแล้วหรือแบบตัวเองมีอะไรบางอย่างที่มั่นคงคนนั้นไปแล้วเพิ่งจะรู้ว่า คนคนนั้นไม่ใช่คนที่ใช่ที่สุดไม่ใช่คนที่ตอบโจทย์ตัวเองไม่ใช่คนที่เป็นคนที่ใช่อะเพราะคนที่ใช่จริงๆมาเป็นคุณแต่ว่าเขาจะรู้สึกว่ามันหมดโอกาสแล้วที่เขาจะกลับมาหรือจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นความสุขได้แต่ว่า King of Wands ใบนี้ คือความสุขอะความสุขความต้องการมันจะนำพาให้เขาต้องทำอะไรบางอย่างอะ อันนี้แหละเป็นกรรมที่เขาต้องเจอ เห็นไหมครับว่า มันเป็นสิ่งที่เขาแบบไม่อยากจะในวันที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณไปเขาอาจจะไม่คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดแต่ว่าในวันที่เขาไปใช้ชีวิตหรือไปมีอีกคนแล้วอ่ะเขาจะรู้สึกเลยว่าคุณคือคนที่ถูกต้องถูกใจและเป็นคนที่ใช่ที่สุดอ่ะแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ทุกข์มากเครียดมากด้วย มาดูต่อ The Fool ส่วนตัวคุณนะลืมอ่านฝั่งคุณ สองถ้วยห้าถ้วยกับ King of Wands คุณไม่คิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วคุณไม่เห็นว่ามันจะเป็นไปได้แล้วด้วย อืม The Fool เก้าเหรียญ Strength รู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะกลับมาหาคุณได้ใช่ไหมเขาก็ใช้ความอดทนมากๆ Strength ตรงนี้ เพื่อรักษาคือในในวันที่เขาอยู่กับคนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีเงินมีทองมีความมั่นคงบางอย่างนะครับ The Strength ขึ้นเนี่ยพยายามจะใช้สิ่งนั้นหรือความมั่นคงตรงนั้นเพื่อเอาตัวเองอยู่ให้ได้ โดยที่ไม่คิดถึงคุณ The Fool ปล่อยให้คุณไปใช้ชีวิตปล่อยให้คุณไปอยู่ไปอยู่กับตัวเองไม่สนใจคุณแต่ส่วนตัวคุณ The Fool เนี่ย เรามองว่าคุณน่ะมีความสุขกับการเป็นโสด เก้าเหรียญ The Fool นะ มีความสุขกับการเป็นโสดหรือถ้าคุณมีใครนะครับก็เป็นความสำคัญที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องไปพยายามอะไรมากมายคุณก็มีความสุขได้ถ้าคุณมีความสัมพันธ์นะมันมีสองพลังงานนะครับ โอเคมาดูต่อนะ อ่ะ Tower ขึ้นฝั่งคุณ สามไม้ เด็กถือเหรียญ ตัวของคุณเองเนี่ยไพ่ The Tower เนี่ยนะครับคุณรู้สึกว่าคุณไม่รอคอยอย่างถาวรและกับคนคนนี้คุณไม่คิดว่าจะมีการกลับมาไม่มีไม่คิดว่าจะมีการแบบอะไรอีกแล้วคุณรู้สึกว่ามันจบมันพังพังจริงๆแล้วในอดีต แต่ตัวเขานะครับเด็กถือเหรียญสามไม้กับ Tower เขามีความหวังเล็กๆว่า มันจะมีสักครั้งไหมที่คุณได้ทักได้ติดต่อพูดคุยกับเขาแบบสักครั้งหนึ่งที่ เข้ามาหาเขาหรือติดต่อกันหรือพูดคุยกันเขามีความความหวังตรงนั้นอยู่นะครับ คุณได้ไพ่สองเหรียญห้าดาบ ความสัมพันธ์ตรงนี้ ตัวของคุณเองสองเหรียญตรงนี้คุณรู้สึกว่าตัวของคนคนนี้กลับมาก็นำพาความ toxic ความทุกข์ใจเข้ามาให้กับคุณ เขาคุณคุณรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นได้หรอก ดังนั้นน่ะคุณรู้สึกว่าถึงเขากลับมาเขาก็จะเป็นอีหลอบเดิมเป็นแบบเดิมไม่มีประโยชน์ที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณนะครับ ดังนั้นเรามองว่าคุณเลือกเริ่มต้นในชีวิตของคุณไปโดยที่ไม่มีคนนี้ถาวรแล้วในชีวิตคุณ คุณรู้สึกว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตคุณอีกแล้วนะครับ อ่ะ ผมเปิดใบสุดท้ายฝั่งเขานะครับเพราะไพ่ของเขาไม่มีนะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไง ตัวเขาเองเขาก็จะเก็บความรู้สึกความทรงจำ ความรู้สึกดีๆระหว่างคุณกับเขาอะ เอาไว้กับเขาแบบชั่วชีวิตเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่สามารถจะกลับมาได้ เพราะเขามีตำหนิในตัวเอง ตำหนิในจิตใจตำหนิในความรู้สึกที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้ว ดังนั้นความรู้สึกดีๆระหว่างคุณกับเขาที่เคยเกิดขึ้น เขาก็ขอให้มันเป็นอดีตในความทรงจำที่เก็บเอาไว้แบบชั่วชีวิตเหมือนกัน นะครับ โอเค ทีนี้ในเมื่อไพ่จบตรงนี้นะครับผมขอไพ่แนะนำให้กับคุณที่เข้ามาฟังนี้สองใบนะครับไพ่แนะนำอะไรคุณนะ หนึ่งถ้วย King of Cup ไพ่บอกว่า ไพ่อยากให้คุณรักตัวเอง แล้วก็สามารถเริ่มต้นใหม่กับรักครั้งใหม่ของตัวเองได้นะครับ ไพ่อยากให้คุณนะมีเสน่ห์ตัวเองดูแลร่างกายจิตใจตัวเองรูปลักษณ์หน้าตาตัวเองให้มันดูดี และรอความรักหนึ่งถ้วยที่เข้ามาเติมเต็มคุณในอนาคตดังนั้นคนที่มาฟังแรนดอมนี้นะครับอยากให้คุณดูแลรักษาร่างกายรูปลักษณ์ตัวเองให้มันดี เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่มีความสุขมีเสน่ห์ในตัวเองแล้วรอคอยหนึ่งถ้วยที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณคุณจะได้รับความรักที่ ที่อบอุ้มที่น่ารักอะที่มันจะเจอคุณในอนาคตได้ดังนั้นจงรักตัวเองมากๆจงมองกระจกแล้วรักตัวเองมากๆมีความสุขที่เห็นตัวเองที่มีความสุขนะครับ รอคอยความรักหนึ่งถ้วยตรงนี้ที่เข้ามาเติมเต็มคุณในอนาคตนะครับ โอเคพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ